สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีแฟนๆชาว Hi
Hi Like
ตายยันชาของเธอละเนี่ยพูดเลย
กับช่วง must like must share นะคะ กับเรื่องที่เราจะไม่ทน
ฉันจะไม่ทน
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 เรื่องที่จะไม่ทนเหรอ ก็คงจะเป็นแบบว่าสถานการณ์ที่แบบว่าโดนบังคับให้ทำ คืออาจจะแบบว่าเหมือนโดนบังคับทำในสิ่งที่แบบว่าไม่อยากทำอะไรเงี้ย อย่างรายการคามีติดมันอย่างงี้นะคะ อ๋อ ทนค่ะ ทนได้ ความจริงมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย ตอนแรกอาจจะแบบรู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ ถูกว่า เออ อันนี้อาจจะแบบว่า เป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ แต่ก็ต้องทนอย่างเงี้ย
เรื่องที่จะไม่ทนนะถ้าพูดไปความจริงก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากคืออยาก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 เที่ยวอ่ะ plan ได้ทริปความจริง plan ได้ถึงปีแบบ สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ คือจะไม่ทนเรื่องไม่ได้ไปเที่ยว
ฮะ โอ้เสียใจอ่ะ
ของฟังก็คงเป็นเรื่องที่จะไม่ทนคือเวลาคนปลุกฟังก่อนเวลาค่ะ คือฟังจะตั้งนาฬิกาปลุกสมมุติว่าฟังต้องตื่นหกโมงสิบห้าบางทีก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยสิบห้าก็เป็นแบบสิบแปดละกันแล้วตั้งไว้หกโมงสิบแปดพอหกโมงสิบสี่ปุ๊บมาปลุกแล้วอีกตั้งสี่นาทีที่จะได้นอนอ่ะคือเรารู้ตัวว่าเราควรจะตื่นตอนไหนเราก็คิดแล้วว่าเออเดี๋ยวเราจะตัดเวลาที่เราจะหวีผมนานๆออกอีกสามนาทีแล้วเราก็นอนแทนแล้วก็เลยตั้งไว้สิบแปดแล้วมาปลุกตอนสิบสี่แบบตื่นหรือยังอย่างเวลาพี่
เอาขอสั้นๆ ขอสั้นๆ
เอ อาร์ เนี่ยค่ะผู้จัดการโทรตามแบบว่าอยู่ไหนแล้วอ่ะมันแบบ
อ้าวอ้าวอ้าว
คือแบบนัดนัดเจ็ดโมงเช้าอย่างเงี้ยเจ็ดโมงตรงโทรโทรถามแล้วแหมเวลานาฬิกาเราอาจจะไม่ตรงกันมันอาจจะเหลื่อมล้ำสักห้านาที
อ้าว เฮ้ย คือตอนนี้แมลงเข้าเสื้อข้างหลังไม่ทนแล้วเนี่ย
<laughs> ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่ทนไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าจะไม่ทนแล้วนะคะก็แชร์เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ